สวัสดีครับวันนี้เป็นวันเกิดของแม่นะครับ
แล้วก็เป็นวันพ่อด้วย
ดิฉันได้เค้กวันเกิดที่เหมือนเค้กวันแม่
ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเรียบง่ายที่สุด สุขสันต์วันคล้ายด้วยนะวันคล้าย
อาทานกันค่ะ
เขาบอกพี่บุ๊คคนนี้พี่บุ๊ค
โอ้โห
เพื่อนอะเปรียบเสมือน
เหมือนคู่พวกเรา
แม่นี้มี
บุญคุณอันใหญ่หลวง
ไม่เอาไม่มี
ตรงนี้นะคะ มีแต่อาหารนก มีแต่ฟองเต้าหู้ ไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ
โอ้โอ้
ครบรอบ สี่สิบสาม ของ
แสยิต
ไม่ใช่สามสิบสี่หรอคะ
ไม่ใช่หกสิบสี่หรอ
ขอ congratulation กับเพื่อนคนนี้ค่ะ
มีแต่พวกเราพวกเราคือครอบครัวแล้ว
อุ๊ย ปีหน้าคุณเจนนี่ก็จะมี YouTube ของเขาเองด้วย
คอมเมนต์ห้าห้าห้า
ทำนะมึงพูดแล้วนะ
พูดพูดทำ
ไม่ทำไม่ได้นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันเกิดของแม่นะครับ
แล้วก็เป็นวันพ่อด้วย
วันนี้แม่ก็บ่นทั้งวันอยากกิน เอ็ม เค ก็เลยเพื่อนๆ ทุกคนก็ชวนแม่มากิน เอ็ม เค กันนะครับ
ถ้าใครอยากดู อี พี นี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่หนูด้วยนะคะ
Happy birthday, happy birthday.
อันนี้เค้กวันเกิดหรือเค้กวันแม่ ดิฉันได้เค้กวันเกิดที่เหมือนเค้กวันแม่ ประหนึ่งว่ามันเห็นฉันเป็นผู้มีพระคุณ เค้กนี้มาคือเค้กเค้กนี้มาแล้วร้องข้างนมเลยดิ แม่นี่มีบุญคุณค่ะ
เนี่ยอันนี้ยังเราไม่ได้เดี๋ยวมีอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเจสุดามาให้แป๊บนึง
อ่าอ่ะ
Happy birthday.
อันเนี้ยรู้เลยว่าเนี่ยให้อะไร คือบ้านเนี้ยเขาชอบมาบ้านฉัน แล้วมาเสร็จแล้วเนี่ยเขามีจานไม่พอเขาชอบมาทำกับข้าวไง
ให้จานให้จาน
ถ้วยจานไหกระมังทั้งหลายเขาเลยซื้อให้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ยังไม่ได้กินเหล้าเลยยังไม่ได้กินเหล้าเลย คนนี้ทำไมถึง เอ็ม เค Go
คือให้ option หมดแล้ว แล้วก็
ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยนะคะ
ไม่ได้สปอนเซอร์เลย ก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเรียบง่ายที่สุด คนคาดไม่ถึงอะไรที่เวลาเลิกเรียนแล้วแบบไปเลยอย่างเงี้ย
กิน เอ็ม เค
สั่งเค้กก็เป็นเค้กแบบง่ายๆ ที่มันแบบเหมือนเค้กแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ย
ได้เลย
แล้วก็ให้เขียนหน้าหน้าเค้กว่าอะไรนะ สุขสันต์วันคล้ายด้วยนะวันคล้าย วันคล้ายวันเกิดนานาค่ะ
โนล่า
โนล่าอยู่ไหนตอบโนล่าหน้าม้าเต๋อไม่เท่ากันอยู่
ใช่
แม่
ก็คิดถึงหนูนะลูกโนล่า
ใช่ไหมครับเขาถามถึงโนล่าเนี่ยคนนี้อาทานกันค่ะ
เขาบอกพี่บุ๊คคนนี้พี่บุ๊ค
อะไร โอ้โหบางทีมองก็เกินไปเนาะอันนี้ทำเพื่อคอนเทนต์หรือทำเพื่ออะไร หรือสี่แยก
จากใจ
มึงเป็นครู
เพื่อนอะเปรียบเสมือน
เหมือนครูพวกเรา
เพื่อนเปรียบเสมือนดาวเรืองในใจของเพื่อนทุกคน นะปีหน้ามาลูก
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง Happy birthday
เป็น
มึงคะ
เหมือนแบบเอาไว้เคารพ
ให้ผัวไป
ให้ผัวมาไหว้ด้วย
พี่เว่ one for you one for you
ไหว้เมียด้วย
ไม่เมียเอาไม่เมีย
มันคือความภาคภูมิใจแล้วก็เหมือนเป็นเกียรติว่าเราได้เข้าสู่รุ่นที่มีผู้สักการะแล้ว นี่คือสักการะมาก มันมากกว่ารักนะ
มากกว่ารัก
มันมากกว่ารักมันมากกว่าผูกพันมันไปถึงสักการะแล้วมึง
ปีหน้าปีหน้าวันเกิดเอ่อเจ้าแม่นานาขอมาถูนะคะเผื่อจะได้เลข
ไม่ใช่ พี่หรอ Happy birthday เพื่อนอ่ะวันเกิดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่า เอ็ม เค จะต่างกับที่ผ่านๆมายังไง
ไม่อยากถ่ายรูปมากอ่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของกลุ่มเรา
มันมากกว่าความรัก
ถูก
มิตรภาพมันคือสักการะ
สักการะ
จะบอกว่าเป็นหัวหน้าหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าของเพื่อนหัวหน้าของกลุ่มหัวหน้าของทุกสิ่งอย่าง
ปีหน้าปีหน้าขูดเลขกูเลยไหม
ใช่รักรักและเคารพคุณนานาค่ะ
คราวหน้าเดี๋ยวอันนั้นต้องแป้งและทาสีเขานะ
ข้อเจ็ดสีเจ็ดสอง
สีเจ็ดสอง
ไปแล้วเอาล่ะไปค่ะพ่อพี่ มีหยกในตำนานค่ะการทานหมี่หยกมันจะทำให้เราอายุมั่นขวัญยืน
จริงเหรอ
ใช่ตรงนี้นะคะมีแต่อาหารนกมีแต่ฟองเต้าหู้ไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะเพราะว่ามันนี่ค่ะ ถ้าอยากจะมีเนื้อสัตว์ไปด้านนู้นค่ะ
ฝั่งนี้เป็นแม่ชีค่ะ
กินเต้าหู้ลูกชิ้นปลาปลา
โอ้โอ้ มาแล้วมาแล้ว Happy
Happy birthday to you มอบดอกไม้มอบดอกไม้
เขาเป็นครูเขาเป็นครู ครูเหรอวันนี้สวัสดีค่ะ ของความเดียวของใครคะ
เนี่ย
รักมากเลยคนเนี้ยเพิ่งเรียนเสร็จ
ได้สิ
ใส่เกงขายาว
เส้นไข่เกงขายาวค่ะดูตัวด้วย แต่เอาครูกฎระเบียบอีกแล้ว
วิตามินซีกินแล้วได้อะไรคะ
ได้เลยครับพี่น่าขายหน่อย
กินแล้วดียังไงวีน่า
มันมีแมนดารินจากญี่ปุ่นมันเป็นแมนดารินแต่มัน
ส้มใช่ไหมแมนดารินอ่ะ
ส้มแมนดาริน
มาจากเกาหลีที่
อะไรตัวไหนมาจากเกาหลี
จะไม่ค่อยได้
แต่กินวิตามินซีแล้วดี ต่อสุขภาพไม่เป็นหวัดใช่ไหมคะกินแล้วร่างกายแข็งแรงใช่ไหม
แล้วก็มีที่มาจากสวิตเซอร์แลนด์เลย
มีสวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่ะ
มาจากไหนแหละมาจากไหนแหละพี่หนูยังไม่ได้
วันนี้เขาสวยเนาะหน้าเขาสดใสแม้กระทั่งอยู่ที่หน้าหม้อสุกี้ก็ตาม
หน้าหม้อ
หน้าหม้อ หน้า
หน้าหม้อสุกี้ขนาดอยู่หน้าหม้อสุกี้อ่ะใช้แบบแป้งเซวายังไม่ละลายเลยดู
เออน่ะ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 
โดนไอ้น้ำเนี่ย
เออ
ขายของไม่บอกเลยหยิบไม่ทันเลยอ่ะ
หยิบหยิบ product ไม่ทันเลยมาร์คมาร์ค
ไม่ทันเลย
หยิบ product ไม่ทันเลยเอาเอาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
โอ้
เออ
ไหนลองใส่ในหม้อดิละลายไหม
ถ้าใส่ในหม้อละลายแน่นอนค่ะ
นี่จะบอกว่ามันเหมือนแบบมากินข้าวแล้วก็แบบรวมญาติลูกนะคนนั้นลูกป้าคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เขาเรียกว่าใกล้ถึงวัยแซยิดอย่างเงี้ยภาพอย่างเงี้ยมันคือตอนที่ฉันเห็นแบบมันเกิดแม่กับพ่อแบบเลี้ยงที่สมัยก่อนอะ
แล้วก็สั่งเก๊กฮวยทานอะไรอย่างเงี้ย
Happy birthday! Okay, one more time. One, two, three. Happy birthday! <laughs> ไม่ได้หมดแรง Happy birthday, Nana! I love you very much. How many years have we known each other now? นานมาก I don't think I should say. Um, happy M K birthday. I've never done this before. I love you. Stay fabulous. Stay happy forever. And yeah, see you soon. Bye.
Happy birthday พี่นานา ค่ะ
Nana, I want to wish you a happy, happy birthday to my sister. I love you forever. Thank you for everything. We are here for you till the end of time.
รักพี่นานามากนะคะ ก็คือไม่ว่าพี่นานาจะเจออะไรในชีวิตหรือว่าประสบความสำเร็จหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะอยู่ตรงนี้เสมอนะคะ
With you all the way.
ใช่
Love you.
อยู่ตรงนี้เสมอเลยนะคะ รักพี่นานามากๆค่ะ
ก็เป็นเพื่อนรักนานามานานแสนนานมากๆเลยนะคะ ปีนี้ก็อยากให้นานามีความสุขขึ้นทุกวันทุกวันมากขึ้นทุกปีทุกปีเลยนะคะ ทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งธุรกิจการงานครอบครัวทุกอย่างมีครบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็ขอให้นานาเหนื่อยน้อยลงทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นทุกอย่างนะคะ รักษาสุขภาพด้วย ก็รักนานามากๆอยู่แล้ว จนแบบว่าไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ บอกไปหมดแล้วส่วนตัวนะคะ ยังไงก็ขอให้นานา happy แบบนี้ทุกปีไปเรื่อยๆนะ
สุขสันต์วันเกิดนะเตี้ย ขอให้เตี้ยเนี่ยเหนื่อยอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ไม่มีอุปสรรคใดๆ ปีนี้หรือปีหน้าก็ขอให้เตี้ยแบบสุขสมหวังทุกอย่าง ไม่เจ็บไม่จนรักเพื่อนมากๆนะ
Happy birthday นะพี่นานา
Happy birthday.
ขอให้พี่นามีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อย่าทำงานหนักมากนะ แล้วก็มีเวลาให้อยากให้มีเวลาส่วนตัวด้วย แล้วก็ขอให้พี่นานามีครอบครัวที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไป Love you นะคะ
Happy Birthday นานานะคะ ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะคะ นานาเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นพี่สาวของเจนนะเจนก็รักเหมือนพี่สาว เรามีอะไรเราก็จะให้คำปรึกษากันตลอด มีอะไรใครมีความทุกข์ตรงไหนเราก็จะคอยแบบเหมือนปลอบประโลมกันนะคะ ไม่ได้เจอกันเราก็จะโทรคุยกันอัปเดตทุกเรื่องราวของชีวิต ซึ่งกันและกันมาโดยตลอดอะไรเงี้ยนะคะ ก็อยากจะขอให้พี่สาวคนนี้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนบ้างานเขาชอบทำงานเขาคงหยุดทำงานไม่ได้หรอก แต่ก็ขอให้เขาเนี่ยนะคะทำงานทุกอย่างของเขาแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่เขาลงมือทำไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรขึ้นมาก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองไปตลอดค่ะ
Happy birthday นานานะ ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะ แล้วก็อย่างที่บอกนะ ไม่ว่ายังไงนะ เจี๊ยบก็อยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆ แล้วก็อยากให้เพื่อนมีความสุข ความสุขจริงๆ ขอให้สุขสมหวังดั่งใจที่ต้องการนะ แล้วปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีเป็นปีมังกรแล้วมังกรใหญ่ ขอให้มีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเตี้ยนะ รักเตี้ยมากๆนะ
Happy Birthday เตียเพื่อนรักก็นะจ๊ะ สี่สิบ กว่าแล้วเพื่อนมี everything แล้วแต่อยากให้เพื่อนเนี่ยมีแต่ความสุขกายสบายใจโรคภัยไม่มานะจ๊ะ มีผัวรักกับมึงแบบตลอดไปอีกเรื่อยๆ ลูกน่ารักเชื่อฟัง แล้วก็ขอให้เพื่อนทำธุรกิจอะไรก็สมหมายตลอดแล้วก็เฮงเฮงเฮง Love you Happy birthday
I love you and it's your birthday and you know that. รักมากๆนะครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง เป็นที่น่ารักของทุกคน I love you with all my heart ครับ Happy birthday.
เป่าเค้กอธิษฐานค่ะ
อ่าอธิษฐานก่อนนะอธิษฐานก่อนนะ
เค้กเลอะรุนแรงเลยอ่ะ อ๋อ baby
อ๋อ
น่ารักน่ารักมากทำยากด้วยนะ
You got three wishes. Three wishes.
Three wishes.
หมดแรงหมดแรงบุ๊กเลยช่วยหน่อย
เอาปุ๊บไป
เย้
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณครอบครัวขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
แซยิดค่ะแซยิด
ใจยิดเอกใจยิด
อุ๊ย
ในฐานะที่วันนี้วันเกิดนะคะครบรอบ สี่สิบสาม ของ
แซยิด
ไม่ใช่สามสิบสี่หรอคะ
ไม่ใช่หกสิบสี่หรอ
ยี่สิบสาม พูดผิดโทษทีโทษทีโทษที
โอเค
ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ในฐานะครบรอบ ยี่สิบสาม เนี่ยลองนึกสิว่ามีวันเกิดเราอันไหนเนี่ยในเนี้ยที่แบบ จำไม่รู้ลืม
โอ้ย
วันเกิดใคร
ก็จำหมดนะ
เหรอมีไหนละมีไหนเด็ด
เออ อ๋อแต่มันปีมีปีที่แล้ว
มีปีล่ามีปีล่าสุดไอ้เนี่ยใส่ชุดใส่กางเกงในมางานวันเกิดตัวเองอ่ะ
ไม่ใช่มันมันเคยมีอะไรที่มันจี๊ดกว่านี้
เอออันนั้นไม่จี๊ดเท่าไหร่นะ
ช่วงฟาราเบลล่าเปล่า
อุ๊ย
โอ้โหจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เจสุดาอย่ามาอุ๊ยสิอุ๊ยเสียงแบบนี้ด้วยอุ๊ย
นานมาก ก็จริงๆสองปีที่แล้วก็ก็หนักอยู่นะ
ก็หนัก
สองปี
ที่
อยู่
ที่แล้วงานอะไรวะ
ที่ไม่จบที่เดียวอ่ะที่ใส่ชุดสีชมพูแล้วไปต่อที่สตูดิโอนานาแล้วไปไลฟ์ขายของกันต่อ
อ๋อ
แล้ว
มีคนเขาส่งคอมเมนต์มาข้างล่างเนี่ยบอกว่าพวกเราคุยอะไรกันบ้างในกลุ่ม
ว่า
มีอะไรกันบ้างเหรอ
ไม่ค่ะการคุยอะไรไปใครเปิดประเด็นอะไรไปเขาจะไม่ตอบ
ไม่ค่อยคุยด้วย
เออ
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยคุยแล้วอะ
ไม่ค่อยคุยจะนะจะคุยทีก็คือแบบเออเจอกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เจอกันแค่นี้นะเออได้จบแค่นี้เลยแต่ว่า
มีชอบขอโทษ
อยากให้ติดตามในปีหน้านะคะ
ค่ะ
สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีดีๆของคุณวุ้นเส้นค่ะ
เธอนี่
เลย
ยังไงก็แล้วแต่เรายังไม่ได้ celebrate นะคะขอ congratulation กับเพื่อนคนนี้ค่ะ
เจอกันปีหน้าค่ะ
ปีหน้า
เจอกันปีหน้าค่ะ
มีความสุขมากๆนะเพื่อน
โอเควันนี้เรา ไม่มีแบบเราไม่มีแอลกอฮอล์เราไม่มีอะไรเนาะ
Love you ไม่มี
โอ้สองทุ่มเองเรามีผงชูรส
เรามีน้ำส้มเรามีวิตามิน เรามีวิตามินซีและผงชูรส
พวงมาลัยและเค้ก ใดๆ
อ่ะวิตามินซี
อ่านี่วิตามินซี Happy birthday to me สุขสันต์สุขสันต์วันเกิด วันเกิดวันเกิดอีแองร้องไม่เป็นแล้วมึงอ่ะเป็นวันเกิดที่อบอุ่นมากๆนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆต้องขอบคุณเพื่อนคนนี้มากๆนะคะ
คือจะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่อยากให้ง่ายที่สุด
อืม
simple ที่สุด เพราะว่าเราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเยอะผ่านน้อยผ่าน
อืม ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากกลับไป back to basic
ใช่แล้วก็อยากจะแบบว่ากินข้าวกับเพื่อนเนาะไอไปแต่งสวยๆงามเดี๋ยวเราได้ไป
เออมันมันไปทุกวันอยู่แล้ว สามร้อยหกสิบห้า วันน่ะเพราะฉะนั้นเจนว่าแบบนี้เป็นอะไรที่ง่ายที่สุด
เอาแบบนี้ละกัน
แล้วก็เจนเชื่อว่านานา happy ที่สุด แล้วก็มีแต่พวกเรา พวกเราคือครอบครัวแล้ว
ปีหน้าเจนนี่เทียนข้าวต้มกุ้ยค่ะ
ใช่ค่ะ request แล้ว
อ่ะแล้วเจอกันต่างๆนานา อี พี หน้านะคะ ขอบคุณทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ อุ๊ย ปีหน้าคุณเจนนี่ก็จะมี YouTube ของเขาเองด้วย ใครอยากทูยูคอมเมนต์คอมเมนต์มาเลย
ใช่
เออ
คอมเมนต์ห้าห้าห้า
เออทำนะมึงพูดแล้วนะ
พูดพูดทำทำทำ
ไม่ทำไม่ได้นะ บาย